โอเคเราเหลืออีกประมาณ สิบเจ็ด วันที่เราจะเดินทางกันนะครับในวันที่ สิบสอง เมษายน ซึ่งผมไม่มั่นใจนะว่าจะได้นั่งรถเร็วหรือรถธรรมดากันแน่นะครับโอเคหนึ่งหนึ่งหนึ่งฮะกรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัยครับ ก็ตามหลังด่วนพิเศษที่เจ็ดมาติดๆเลยนะฮะ ด่วนพิเศษเจ็ดเพิ่งผ่านไปเมื่อกี้เองนะครับ อัลสตอมสีสดใสหรือเปล่าเนี่ย สี่หนึ่งสี่ห้าครับ ใช่ฮะอัลสตอม สี่หนึ่งสี่ห้าครับเหมือนสีสดใสมั้งฮะ น่าจะใช่ ใช่ด้วย อ่า ใช่ฮะอัลสตอม สี่หนึ่งสี่ห้าสีสดใสนะครับทำรถเร็วหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ผู้โดยสารกรุณาที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง
กรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัยนะครับ
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงเพื่อลงจากขบวนรถโปรดนำสิ่งของและสัมภาระที่นำติดตัวมานำลงให้เป็นที่เรียบร้อย
อ่า โอเค
ขบวนรถที่จอดรถชานชาที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วขึ้นขบวนที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
โอเค รถเร็วยามกลางวันนะครับอ่า
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเด่นชัย
กรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัยนั่นเอง
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารที่รอแล้วโปรดนำสิ่งของมา
โอเค บางวันคนลงเยอะบางวันคนลงน้อย
ที่ขบวนรถไฟเป็นที่เรียบร้อยจ้ะ
นะครับ อ่าโอเค เราถ่ายรถไฟเพื่อความบันเทิงนะครับไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่น ไม่ได้มีเจตนาทำให้โอ้ยคนเยอะมากเลยนะฮะเสาร์อาทิตย์คงก็จะเยอะหน่อยนะครับ อ่า โอเค
ขบวนรถที่มาจากสถานีชุมแสง
ครับ
ที่รับส่งผู้โดยสารที่สถานี
พี่ที่รู้จักลงมาด้วยนะฮะ
บางมูลนาก ตะพานหิน
อ่า
หัวดงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
โอเค สีสดใสมากเลยฮะอัลสตอม ซี หนึ่งสี่ห้านะครับอ่า รถจะไปจอดทิ้งที่สถานีบางมูนาคตะพานหินหัวดงวังกดพิจิตร บางกระทุ่มพิษณุโลกนะฮะบรมราม หนองตมพิชัย ชุมทางบ้านดาราท่าสักตรอนอุตรดิตถ์ศิลาอาดบ้านด่านปาตุพึ่งห้วยไร่ และไปสิ้นสุดที่เดชชัยนะครับ อ่า วันนี้คนลงเยอะมากเลยนะครับอ่า อย่าได้บอกนะครับว่า บางวันเนี่ยนะครับ บางวันคนลงเยอะบางวันคนลงน้อยนะครับเพราะว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยส่วนใหญ่คนจะลงกันเยอะจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็พอมีบ้างบางวันก็แทบไม่มีเลยน้อยมากโอเคไปอย่างสวยงาม